こんにちはโปเต้เดซึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ประมาณ สอง เดือนนะ จากคลิปล่าสุดก็คือคลิปนี้ทิ้งคลิปรับ pre-order นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ สั่ง pre กันมาเพียบนะครับ บอกเลยว่าหยุดรับแล้วนะครับผมและถ้าใครยังสนใจอยู่นะครับ ผมพอจะมีสินค้าบางตัวนะครับที่เหลือจากการขายที่ตรงนี้นะครับ เอากลับไปเมืองไทยด้วยนะครับ ซึ่งยังไงก็ขอให้เข้ามาถามในสิ้นเดือนหน้านะครับ ก็คือประมาณสิ้นเดือนเมษายนนะครับผมว่ายังพอมีตัวไหนหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ก็มีเกือบจะครบทุกตัวครับผมอ่ะนะครับ มากันนะครับวันนี้จะเป็นคลิปที่เอ่อเป็นกลุ่ม skincare นะครับที่ใช้หมดแล้วแล้วจะมาบอกว่าซื้อต่อหรือไม่นะครับผมกับผิวที่ดูแบบโชว์ผิวธรรมชาตินะครับ มีรอยสิวนะครับ มีรูขุมขนให้เห็นนะครับ แต่เรามาดูของเรื่องของผิวที่สุขภาพดีความเนียนความใสที่ไม่มีสิวด้วยนะครับผมมานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาตั้งแต่ฟันดีกว่า ฟันเนี่ยผมมีตั้งแต่ยาสีฟันนะครับ ถ้าจากเมืองไทยที่ผมใช้ประจำก็คือฟูโอคาริลนะครับ ซื้อต่อแน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะครับสองตัวของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับออร่าทูนะครับจำหน้าตาไว้ออร่าทูนี่ซื้อต่อแน่นอนนะครับ แต่ว่าคงซื้อแค่สูตรสีเขียวเท่านั้นนะ ตัวสูตรใบชาขาวนะครับผมตัวนี้เท่านั้นนะ ส่วนตัวนี้ซากุระซากุระนะครับบลอสซัมคง ก็ใช้ดีแต่ไม่ค่อยชอบกลิ่นนะ ถ้ากลิ่นชาเขียวชาขาวตัวนี้ work กว่านะครับอ่าซื้อต่อนะครับ แต่ซื้อแค่สูตรชาเขียวนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดนะต้องบอกเลยว่าเมื่อสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบนะครับเหงือกเกิดการติดเชื้อแล้วมีมีอาการที่แบบเลือดไหลตรงร่องฟันนะครับ ไม่ได้ไหลแบบหยดแบบแบบเลือดออกตามไรฟันไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่มันมาเป็นลิ่มเลือดก้อนแบบประมาณนิ้วโป้งอะครับ แล้วแปะอยู่ข้างตรงเหงือกระหว่างรอยต่อขอบฟันนะครับผม แล้วมีลูกศิษย์ญี่ปุ่นนะครับ แนะนำยาสีฟันตัวนี้กับยาน้ำยาบ้วนปากของเจ้ายี่ห้อนี้นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับผมราคาแพงแพงสักนิดนึงนะครับ แพงกว่าพวกยาสีฟันกลุ่มนี้นะครับ แพงกว่าแน่นอนนะครับ แต่ใช้ดีมาก ภายใน สาม วันอาการทุกอย่างดีขึ้น ภายใน หนึ่ง อาทิตย์ทุกอย่างหายนะครับผม เจ้ายาสีฟันตัวนั้นก็คือทิ้งตัวนี้นะครับจำหน้าตาไว้ผมก็ไม่รู้ชื่อนะ แต่จำหน้าตาไว้ว่าหลอดสีเหลืองสดใสแบบนี้นะครับ ตรงโลโก้ยี่ห้อก็จะมีสีเขียวนะครับ มี สอง สูตรนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรที่มี อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ Extra แล้วก็สูตรธรรมดาก็มีด้วยนะครับ ส่วนน้ำยาบ้วนปากของเขานะครับโคตรดีนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ไม่มี อี เอ็กซ์ นะ เห็นป่ะ มันเป็นแบบธีมสีเขียวเหมือนกันตัวแบรนด์ของเขานะครับ แต่ว่าไม่มี อี เอ็กซ์ แล้วยาสีฟันเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ นะครับผม ยาสีฟันแบบไม่มี อี เอ็กซ์ ก็มีนะ ไปเลือกดูนะครับ แต่หน้าตาและยี่ห้อเป็นแบบนี้นะครับผม ใครมาซื้อกลับไปเลยนะครับผมการันตีร้อยสามล้านเปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่า โคตรดีอย่างนี้เลยนะ ต่อไปนะครับน้ำยาบ้วนปากต่อกันเลยเนาะ เมื่อกี้มีตัวนี้แล้วที่แนะนำแล้วก็มั่นใจเลยว่าซื้อต่อแน่นอน ถ้าหาซื้อในประเทศไทยประเทศไทยได้ ผมก็จะซื้อใช้ต่อแน่นอน ต่อไปนะครับน้ำยาบ้วนปากของเจ้าตัวนี้นะครับ Popperlins นะครับผมมีสามสูตรสามสีที่ผมได้ลองใช้นะครับผมนี่อ่ะมากันที่สูตรสีส้มก่อนตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะครับผมใช้ดีมากนะครับแบบบ้วนออกมาแล้วเห็นสิ่งสกปรกติดออกมาจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยปากเรามันสะอาด clean and clear สดชื่นด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นปากที่หอมเป็นรสส้มนะครับผมเออดีอันนี้ดีซื้อต่อนะครับส่วนต่อไปตัวสูตรยูสุนะครับก็เหมือนสูตรของตัวสีส้มเลยแต่ว่ากลิ่นก็แค่นั้นเองต่างกันเรื่องของกลิ่นนะครับว่ากลิ่นเขาเป็นกลิ่นส้มยูสุซึ่งส้มยูสุนั้นหอมมากๆนะครับราคาจะสูงกว่านะครับแพงกว่าเจ้าสูตรสีเอ่อสีส้มนิดนึงแต่คุณสมบัติเหมือนกันนะครับฉะนั้นผมไม่ได้หมายเรื่องกลิ่นมากผมก็จะซื้อสูตรสีส้มต่อส่วนสีเหลืองที่เป็นยูสุแบบนี้ก็คงไม่นะครับอืมแล้วก็สูตร whitening นะครับฟันของฟันขาวลองใช้มาแล้วฟันไม่ได้ขาวขึ้นนะครับฉะนั้นคงไม่ซื้อต่ออันนี้เหมือนน้ำยาบ้วนปากทั่วไปลิสลีนเลยอะไรเงี้ยเหมือนอย่างนั้นเลยรสชาติเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ซื้อต่อนะครับฉะนั้นในกลุ่มน้ำยาบ้วนปากที่ซื้อต่อมีแค่ตัวนี้นะครับทิ้งกับเมื่อกี้ไอ้ที่ผมแนะนำไปไหนแล้วสมุนไพรนี่สองตัวนี้ผมซื้อต่อนะครับใครสนใจไปตามหาซื้อกันได้เลยนะครับหรือใครมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ซื้อกันได้เลยนะครับจบแล้วในหมวดของฟันนะครับผมต่อไปมา skincare เริ่มกันที่ขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับมา cleansing ก่อน cleansing oil นะครับผมใช้อยู่ทั้งหมดสามยี่ห้อนี้นะครับผมอ่านะครับให้ดูหน้าตาก่อนทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะว่าในนี้มีตัวลูกรักอยู่คงมีไอ้ลูกรักซื้อต่อแน่นอนอ่ามาที่ลูกรักก่อนก็คือตัวนี้นะครับเป็น cleansing oil จากร้านซูรุฮะนะครับซึ่งเป็นร้าน drugstore ของญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้นะครับเขาชื่อคุราชิมิซูมุนะครับ cleansing oil นะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าซูรุฮะ cleansing oil ก็ได้นะครับตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะครับอืมเป็นลูกรัก ตัวถัดไปนะครับตัวนี้นะครับ Softymo นะครับเอ่อไม่แล้วดีกว่าเพราะว่ายังไงเจอลูกรักแล้วตัวอื่นก็คือล้มไม่ได้เลยก็คือไม่ซื้อต่อนะครับผมดีนะถ้าใครสนใจจะใช้ใช้เลยนะครับ Softymo ก็ดีนะครับอ่ามีทุกอย่างไปดูคลิปเต็มรายละเอียดได้นะผมไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะครับเอ่อใครอยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของตัวไหนไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะอ่าตัวนี้นะครับเอ่อ Muji Cleansing Oil นะครับสูตรไม้นะครับมารุโดะนะครับตัวนี้ซื้อต่อไหมไม่นะครับฉะนั้นตัวเดียวในกลุ่ม cleansing oil ที่ซื้อต่อนะครับคือตัวนี้นะครับ Kurashimi Sumu Cleansing Oil นะครับตัวนี้ไปนะครับต่อไปนะครับในกลุ่มโฟมล้างหน้านะครับ cleanser นะครับผมมีตัวไหนซื้อต่อบ้างนะครับอ่ามายี่ห้อคนไทยก่อนเลยนี่ใช้หมดแล้วไปไม่ไม่รู้กี่หลอดแล้วนะอ่าแต่ว่ายี่ห้อคนไทยตัวนี้นะครับเขาชื่อยี่ห้อชาโคโรจีนะครับผมในวัตสันมีนะครับผมชาโคโรจีเนี่ยมีที่ผมซื้อมาใช้สองสูตรก็คือสูตร purifying กับสูตรอะไรสักอย่างนะแต่ผม recommend สูตรที่เป็น purifying นะผมซื้อมาหกหลอดผมใช้หมดแล้วนี่ purifying ทั้งคู่เลยนี่อีกสูตรหนึ่งสูตรสีเขียวๆอ่ะเออสติ๊กเกอร์มันจะเป็นแถบเขียวนะครับอันนั้น detoxifying นะน่าจะใช่ detoxifying นะครับแต่ผมแนะนำสูตร purifying นะอ่านะครับซื้อต่อนะครับผมอ่าถัดไปนะครับจิฟูเรนะครับเป็น scrub cleansing นะครับผมตัวนี้เอ่ ซื้อต่อครับมั่นใจนะครับอันนี้ในร้านประเทศไทยร้านจิฟูเลสสาขาประเทศไทยมีนะครับซื้อต่อได้เลยอันนี้เป็นโคลนนะครับเป็นโคลนดำและมีเม็ดสครับด้วยนะครับซึ่งทั้งลงไปทำความสะอาดได้ลึกถึงรูขุมขนนะครับแล้วโคลนมันจะดูดซับสิ่งสกปรกในรูขุมขนด้วยแล้วเม็ดสครับจะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยซึ่งเป็นเม็ดสครับที่ละเอียดมากนะครับผมไม่บาดผิวนะใช้แล้วหน้ามันแบบหลังล้างนะครับพอเราขจัดเซลล์ผิวตายออกไปความหมองคล้ำมันออกไปนะหน้าก็จะแบบเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสมากๆนะครับผมดีนะครับแล้วตัวถัดไปอันนี้ซื้อต่อนะ ตัวถัดไปใบบัวบกนะครับเอ่อคงไม่ซื้อต่อแล้วเพราะว่าใบบัวบกก็คงยังจะใช้อยู่แต่ไปใช้ยี่ห้ออื่นลองอยากลองใช้ยี่ห้ออื่นบ้างอันนี้ใช้มานานแล้วหมดแล้วนี่ก็คือดีนะครับโฟมล้างหน้าใบบัวบกดียี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้นะครับ เจ เอ็ม Solution Cleansing Oil Japan ตัวนี้เอ่อ ถ้าไม่ถ้าไปเจอตัวอื่นได้ลองตัวอื่นแล้วไม่ดีเท่าก็คงจะกลับมาซื้อตัวนี้ใช้นะครับผมจบไปตัวสุดท้ายอ้าวยังมีตัวสุดท้ายนะครับก็คือเจลนะครับเจลล้างหน้าตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะครับของแบรนด์ Elixir นะครับแบรนด์ Elixir เป็นแบรนด์ของเอ่อ Shiseido นะครับผม Shiseido นะตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะครับเป็นเจลล้างหน้าใสนะครับเหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับข้างในมีเม็ด bead ที่เป็น Essential Oil ของส้มยูสุนะครับผมซึ่งล้างแล้วมันหอมสดชื่นมันจะปลุกผิวปลุกกลิ่นมันอโรมาดีดีอันนี้ดีอันนี้ตุนไปเมืองไทยหกหลอดนะครับซื้อตุนเอากลับไปใช้ที่บ้านด้วยหาซื้อใครหาซื้อได้จัดไปเลยนะครับการันตีว่าไม่ผิดหวังนะครับ Elixir นะครับเป็น cleansing gel ต่อไปนะครับกลุ่มโทนเนอร์นะครับผมรวมไปเลยเนาะโทนเนอร์ essence น้ำตบใดๆนะครับรวมมาเลยมาที่ตัวแรกนะครับกำลังจะหมดนะครับตัวนี้นะครับเอ่อ Pixi นะครับ Pixi Glow Tonic นะครับตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนไม่ต้องคิดมากนะครับซื้อต่อแน่นอนอ่าช่วยขจัดเซลล์ผิวได้ดีทำความสะอาดได้ล้ำลึกดีต่อไปนะครับเป็นเอ่อโทนเนอร์โสมนะครับของแบรนด์ซูริฮานนะครับเอ่อคิดว่าสำหรับสภาพอากาศที่ไทยไม่เหมาะแต่ถ้าใครอยู่ในต่างประเทศที่เป็นเมืองหนาวนะครับเหมาะนะครับซื้อไปได้เลยหน้าใสมากเพราะเป็นโสมสกัดที่ทำมาเป็นโทนเนอร์แล้วพอเราฟึบลงไปบนผิวนะมันวึบเข้าไปเลยอันนี้เย็นหน้าสบายแล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าฟูนะครับผิวฟูหน้าอิ่มมากดีนะครับแล้วก็ essence นะครับของ ดร. ซีราโบวิตามินซีซื้อต่อแน่นอนครับแพงแต่ก็ซื้อนะครับใช้ดีหมดไปแล้วนะครับอืม อันนี้นะครับให้ดูอีกทีนะครับดร. ซีราโบนะครับ วี ซี หนึ่งร้อยนะครับเป็น essence วิตามินซีบริสุทธิ์นะครับผมต่อไปนะครับจริงนี่นะครับเจ้า Origin Mega Mushroom นะครับหรือน้ำตบเห็ดนะครับซื้อต่อแน่นอนนะครับตัวนี้น่าจะขึ้นแท่นจากนอกสายตานะน่าจะขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งในใจผมในกลุ่มน้ำตบเลยนะครับชอบมากง่ายถูกดี เลิศนะครับลดอาการแพ้นะครับปลอบประโลมผิวผิวที่มีลักษณะอาการแพ้ผื่นแดงแพ้แดดแพ้เหงื่อแพ้แสงแพ้ลมแพ้สารพัดแพ้นะครับมีสิวผดใดๆก็แล้วแต่จัดไปเลยครับ work มากนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำตบลูกรักนะครับ ปัจจุบันก็ยังรักอยู่ซื้อต่อแน่นอนนะครับ นี่นะครับ Biotherm Life Plankton Clear Essence นะครับ ย้ำนะครับว่าสูตรที่ผมใช้คือสูตร Clear Essence นะครับผมตัวนี้ work นะครับ มีอีกตัวหนึ่งก็คือสูตร Original ของเขาซึ่งเนื้อมันจะหนักกว่าเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งนะครับ ตัวนี้ใครที่เป็นผิวมันผิวผสมนะครับ ใช้สูตร Clear Essence work กว่านะครับ ช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสปรับหน้าปรับผิวให้มันดู bright ขึ้นนะครับ อันนี้ดี ให้ความชุ่มชื้นเพียงพอกำลังดีนะครับผม ถัดไปนะครับเป็นสเปรย์เอ่อสเปรย์น้ำตบนะครับ ตัวนี้ของแบรนด์เอ่อ Revolution นะครับของ ยู เค ของอังกฤษนะ ผมซื้อมาใช้เป็นเซตของเขานะครับ มีโอกาสถ้าหาซื้อได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ ซื้อต่อแน่นอนโคตรดี ดีนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับจำไว้นะสีชมพูนะครับ สูตรที่มันเป็น niacinamide นะครับ ผิวใสเวอร์วังอลังการนะครับ ผิวใสแค่น้ำตบที่ฉีดฉีดลงบนหน้าเองอะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันก็ work นะครับ แล้วก็มีสูตรอ่านี่ niacinamide นะครับ แล้วก็สูตร glycolic acid นะครับกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ จี ที นะครับ ดูแลเรื่องสิวและให้ความชุ่มชื้นนะครับผมอ่าถ้ามีโอกาสซื้อต่อซื้อต่อแน่นอน ต่อไปนะครับตัวสุดท้าย simple ที่สุด ตัวนี้เคยคิดว่าน้ำตบฮาโตมุกินะ น้ำตบลูกเดือยนะของญี่ปุ่นใครมาก็จะต้องเห็นฝาม่วงแบบนี้ <coughs> หลากหลายยี่ห้อมากนะครับ อืมถ้าเป็นน้องๆเด็กๆหรือแบบวัยเรียนวัยทำงานแรกๆนะครับ ซื้อเหอะดีนะครับ ถูกและดีได้เยอะปริมาณเยอะ แล้วก็คุณภาพก็ดีนะครับ เห็นผลดี แต่ว่าในลักษณะผิวของคนที่อายุมากแล้วเนี่ย มันใช้แล้วมันไม่ค่อยกระดิกกระดักอะไรสักเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกต้องไปใช้น้ำตบที่มีราคาสูงขึ้นอีกนิดนึง เพื่อให้คุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับ แรงขึ้นนะครับผม ฉะนั้นตัวนี้คงไม่ซื้อต่อแล้วนะ แต่น้องๆซื้อต่อได้เลยนะครับผม ตัวถัดไปเข้ากลุ่มของเซรั่มและพวกบำรุงต่างๆนะ มากันที่เซรั่มตัวนี้นะครับทิงซูรุฮานนะครับ เป็นเซรั่มโสมนะครับ เป็นโสมสกัดตัวนี้แบบเฮ้ยคุณผิวดีนู่นนี่นั่นดีนะครับ แต่ซื้อต่อไหมไม่อ้าวทำไมไหนบอกว่าดีแล้วทำไมไม่ซื้อต่อ ไม่ซื้อต่อเพราะว่าเจอเยวาดำที่ work กว่านะครับ ซึ่งหาซื้อในประเทศไทยได้ง่ายจากร้าน The Face Shop นะครับ เป็นโสมสกัดเป็นเซรั่มโสมนะครับ เนื้อหนักนิดนึง ถ้าเราใช้ในเมืองร้อนแบบบ้านเราที่ประเทศไทยเนี่ย ให้เราบีบใช้แค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็นวดนวดนวดบนใบหน้าหลังละเอ่อหลังลง skincare พวกน้ำตบ essence อะไรมาแล้วเนาะ เอาตัวนั้นใช้เยวาดำดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับเยวาดำโดยเฉพาะสูตรสีม่วงนะครับ ผมชอบมาก ผมคงซื้อสีม่วงใช้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะอ่าตัวนี้ก็คงไม่ซื้อแล้วนะสุริหาร ถ้าใครอยากลองไปจัดได้เลยนะครับ เป็นแบรนด์เดียว เป็นแบรนด์เกาหลีนะ แบรนด์เดียวกับกลุ่มน้ำตบที่ผมให้ดูไปอ่ะต่อไปนะครับเซนเทลล่าตัวนี้นะครับเป็นแอมพูใบบัวบก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อต่อแน่นอนนะครับใช้ง่ายใช้ดีธรรมดาธรรมดาแต่ขาดไม่ได้ถ้าอยากให้หน้านิ่งมีความแข็งแรงนิ่งๆแบบโอ้มีผิวที่ค่อนข้างมีเกราะป้องกันและให้ความชุ่มชื้นกำลังดีนะและเน้นความกระจ่างใสแบบคงที่นะครับจัดเลยครับซื้อต่อแน่นอนใช้หมดแล้วอันนี้ซื้อต่อ นะครับถัดไปนะครับจากแบรนด์ Revolution มีสองตัวที่ผมรู้สึกว่าขวดเคลอะนะ อ่าใช้หมดแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับจากแบรนด์ Revolution นะครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Niacinamide ซื้อต่อไหมถ้ามีโอกาสบอกแล้วว่าถ้ามีโอกาสซื้อแบรนด์นี้ได้ง่ายขึ้น จะซื้อใช้อีกแน่นอน เพราะว่าหน้าใสมากตอนใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Revolution นะครับ Dark Spot Corrector นะครับลดจุดด่างดำรอยสิวรอยอะไรรอยฟงรอยฝ้าจางลงนะครับ ตัวนี้ก็ happy ดีนะครับผมอ่ะแต่ว่าซื้อต่อไหมคงไม่นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราใช้โทนเนอร์ที่เป็นไอโทนิกนะครับที่เป็นกรดตัวแรกนี้ เราว่าตัวลดลดรอยด่างดำไม่จำเป็นต้องง้อแล้ว ถ้าเราเลือกใช้ตัวนี้ Pixie Glow นะครับอืมฉะนั้นตัวนี้คงไม่ซื้อต่อใน Dark Spot ลดจุดด่างดำใช้ Pixie Pixie Glow ดีกว่านะอ่าแต่ใน niacinamide ของแบรนด์นี้ซื้อใช้ต่อแน่นอนนะคลิปเต็มไปดูได้ ถัดไป เอ เอ็น อาร์ นะครับ ตัวนี้ เอ็น อาร์ ซื้อต่อไหมไม่ ใช้ดีไหมก็ก็ดีเรื่อยๆอ่ะดีแบบดีเฉยๆอ่ะเออเอามันเอาไม่ว่าไม่แย่เออใช้คำใหม่ว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ว้าว ถ้าราคาต้องเสียแพงขนาดนี้รู้สึกว่ามีเซรั่มตัวอื่นที่ตอบโจทย์กว่าเยอะนะครับผมในนี้ส่วนตัวผมเท่าที่ลองใช้นะ ฉะนั้นตัวนี้จบไปนะครับ เอ็น อาร์ ไม่นะครับไม่ซื้อต่อ อันนี้โคตรโคตร real เลยนะ จริงมากเพราะว่าทุกอย่างซื้อเองหมดอ่ะถัดไปนะครับตัวนี้เคยถ้าเป็นแต่ก่อนคงบอกว่าซื้อต่อแน่นอนนะวันนี้ซื้อต่ออีกไหมไม่แล้วนะครับยืนยันคำตอบใหม่ว่าคงไม่ซื้อต่อแล้วนะครับ Abeille Royale นะครับตัวนี้เป็นจากแบรนด์ Guerlain นะครับนี่เป็น two in one สองหัวนะครับเป็นเซรั่มนะครับผมออชอบมากด้วยที่ความที่ว่าใช้เพียงข้ามคืนแล้วหน้ามันหน้ามันดีผิวมันตอนเช้ามันดีขึ้นเลยอ่ะเออแพงมากนะครับแต่ดีมากๆแต่ว่าซื้อต่อไหมบังเอิญไปเจอเซรั่มตัวอื่นที่ใช้รวมๆกันแล้วมันก็ส่งผลได้ดีเทียบเท่าเขาฉะนั้นก็รู้สึกว่าเอ่อด้วยราคาของเซรั่มกลุ่มนั้นมันดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้จบไปก่อนนะครับไม่ซื้อต่อ ถัดไปนะครับ Shiseido นะครับ Illuminating White Lu เอ่อ White Lucent นะครับตัวนี้ปลุกผิวขาวเน้นผิวขาวนะครับเป็นสารสกัดจากดอกซากุระนะครับเน้นเรื่องของขาวอย่างเดียวเลยรู้สึกว่าขาวแบบสุขภาพดีนะไม่ได้ขาวกระดาษซื้อต่อไหมอยากซื้อต่อถ้ามีเงินมากพอเพราะว่าโคตลาแพงฉะนั้นนะวันนี้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ขอตอบไปก่อนว่าไม่ซื้อนะครับแต่คุณสมบัติดีนะครับผมตัวนี้อ่านะครับจบไปนะครับต่อไปเป็นเจลนะครับมีเจลมีสองตัวนะครับที่ผมรู้สึกว่า happy มากนะครับตัวนี้จากแบรนด์ Elixir นะครับเป็นเจลสีฟ้าดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับอ่าตัวนี้ซื้อต่อซื้อต่อต่อแน่นอนถ้าหาซื้อในประเทศไทยได้ง่ายมากขึ้นก็จะซื้อต่อมั่นใจว่าชอบมากนะครับผมต่อถัดไปตัวถัดไปก็คือแบรนด์ D Program นะครับเป็นสูตร Whitening เป็น jelly gel นะครับ Jelly Essence ตัวนี้ผมใช้ตอนปลอบประโลมเรื่องผิวเห่อรอยสิวพวกนี้เห็นป่ะสิวที่แพ้แมสผิวใต้คางนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องผิวที่แพ้แมสนะครับที่แบบว่าใส่แมสแล้วเป็นสิวรอบวงปากมีอาการแพ้เป็นผื่นคันด้วยนะเป็นสิวติดเชื้อเอออย่างเงี้ยซึ่งใช้ตัวนี้ลดนะครับลดอาการและใช้ตัวนี้ปลอบประโลมอาการนะครับซึ่งดีมากแล้วก็ตัวนี้เป็นสูตร whitening เนาะมันก็จะให้เรื่องของปรับผิวให้ดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะครับซื้อต่อทั้งคู่เลยครับผม อืมถัดไปนะครับเอ่อมาร์คนะครับผมตัวนี้เป็นมาร์ค scrub นะครับซื้อต่อแน่นอนอันนี้ลูกรักอยู่แล้วใครจะไม่เห็นความดีของเขาแต่ผมบอกว่าคุณลองก่อนคุณลองก่อนแล้วคุณจะอืมดีจริงๆนะเอออันนี้นะครับซูรุรินะครับ Gaso Clay Pack จำหน้าหลอดไว้มีสองสูตรนะผมไม่รู้ว่ามันมีมากกว่าสองสูตรไหมแต่ผมผมไปเจอที่ร้านขายเนี่ยที่ shelf ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีสองสูตรก็คือสูตรนี้ที่ผมใช้นะครับกับสูตรที่เป็นหลอดเขียวๆมิ้นท์ๆใบตองใบตองหน่อยอันนั้นเนี่ยเป็นสูตรสาหร่ายหรือไงเนี่ยนะอืมแต่ผมชอบสูตรโคลนนะครับตัวนี้เป็นเอ่อมาร์ค scrub นะครับขัดหน้านะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับจะทำให้กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะครับทำให้เผยผิวใหม่ที่ดูกระจ่างใสขึ้นนะครับผมแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้ดีนะครับผมแล้วก็ดูดซับสิ่งสกปรกด้วยโคลนได้ดีนะครับผมเป็นโคลนจากโมร็อกโกนะดีดีมากอันนี้ซื้อต่อแน่นอนแบบไม่ต้องคิดนะครับผมตัวถัดไปก็ซื้อต่อแน่นอนแบบไม่ต้องคิดนะครับจาก The Ordinary นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของเขาเลยผมใช้แค่ตัวที่เป็นกรดของเขานะครับ เอช เอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชื่อเขาว่า Peeling Solution นะครับคือมาร์กเลือดนั่นเองนะครับเป็นกรด เอช เอ ที่ใช้แบบกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวแบบค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะซื้อต่อนี้นะครับบอกเลยว่า The Ordinary ตัวมาร์กเลือดตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะอืมรุนแรงยังไงถ้าใครแบบผิวแพ้ง่ายผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับผมเออแต่ถ้าใครเออผิวพอจะทนได้นะครับก็ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีสองนาทีดูก่อนก็ได้นะถ้าเริ่มยิบยิบคันคันทนไม่ไหวก็ล้างออกเลยนะครับอืมถ้ายิบยิบคันคันแสดงว่ามันทำปฏิกิริยาอะไรกับชั้นผิวของเราสักอย่างแล้วนะครับผมอ่ะนะครับลองดูใครสนใจไปจัดได้เลยนะครับ The Ordinary นะครับกรดนะครับ เอช เอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Peeling Solution ต่อไปสุดท้ายแล้วครีมกันแดด ครีมกันแดดตัวแรกเนี่ย Tone Up ตัวนี้นะครับ Aqua นะครับ Skin Aqua จากแบรนด์ Skin Aqua นะครับเป็น Tone Up ยู วี นะครับตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะครับกันแดดได้ดีแล้วก็ถ้าใครอยากใช้แทนรองพื้นใช้แทน base on พวกนี้นะครับก็ดีนะครับเพราะว่ามันปรับสภาพผิวให้ดูสว่างขึ้นหนึ่งเฉดนะครับนิดนึงนะครับทำให้ผิวนั้นดูขาวกระจ่างใส bright มากขึ้นนะครับตัวนี้แต่ว่าตอนช่วงนั้นผมชอบเนาะเพราะว่าผมยังผิวแบบค่อนข้างคล้ำนะผิวไม่ได้แบบเออดีเหมือนทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้ก็ตอบโจทย์ถ้าใครรู้สึกว่าเอออยากบำรุงผิวไปด้วยมันเป็น essence ด้วยนะทั้งป้องกันแดดแล้วก็เป็นบำรุงผิวไปในตัวนะแล้วก็ปรับเฉดให้โทนมัน up ขึ้นหนึ่งเฉดนะครับผมซึ่งดีแต่ตอนนี้ไม่ได้ต้องพึ่งพาเฉดตรงนี้แล้วก็เลยคงไม่ซื้อต่อแล้วตัวนี้นะครับตัวถัดไปเป็นแบรนด์คนไทยนะครับซื้อต่อแน่นอนนะครับแบรนด์ Chacology นะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทยนะครับซึ่งสูตรนี้ก็ชื่อว่าสูตร Detoxifying Oil Free Daily Face Protector นะครับตัวนี้ เอส พี เอฟ แค่ห้าสิบนะครับไม่ได้ห้าสิบบวกนะครับแล้วก็ พี เอ แค่สามบวกแต่ก็กันแดดได้ดีนะครับผมชอบมากซื้อต่อโดยไม่ต้องยั้งคิดใดๆนะครับปึ้ง อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ซื้อต่อแน่นอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดมากอะไรเช่นกันนะครับ Biore นะครับ ยู วี Water Watery Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับผม พี เอ สี่ บวกนะครับ ชอบมาก ถือว่าเป็นกันแดดลูกรักนะ กันแดดลูกรักของผมมี สอง ตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้ลองตัวใหม่ก็คงอยากลอง แต่ณวันนี้รู้สึกว่าไม่อยากจะเสี่ยงอะไรกับผิวก็เลยรู้สึกใช้ สอง ตัวนี้เท่านั้นก่อนนะครับผมจบลงแล้วนะครับใครอยากทราบรายละเอียดทุกผลิตภัณฑ์ที่ผมได้บอกไปว่าซื้อต่อไม่ซื้อต่อตัวไหนนะครับผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะ ผมขึ้นหน้าปกคลิปไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ไปรื้อๆดูใน playlist ก็ได้นะครับผมอ่านะครับ วันนี้ต้องจากกันแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่ง pre-order นะครับผมเอ่ออีกประมาณ สาม วัน สองสาม วันนะครับ ผมจะทยอยเริ่มส่งสินค้าให้นะครับ หลังจากนี้นะครับผมรอรับกันได้เลยนะ เดี๋ยวยังไงผมไปส่งแล้วนะ ผมจะใช้บริการการส่งจากบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ และเดี๋ยวจะเอารหัสนะครับ รหัสติดตามพัสดุนะครับ ส่งแจ้งไปใน Line ที่ทุกท่านได้ติดต่อกันในการซื้อนะครับผมรอนิดนึงนะครับผมจะพยายามส่งให้เพราะว่าทำเองทุกอย่างคนเดียวทุกขั้นตอนนะครับ ลูกค้าต้องไว้วางใจแค่ไหนถึงจะกล้ามาสั่งโดยการต้องโอนเงินมาก่อน ใครก็ไม่รู้ถูกไหมไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนเกิดผมเป็นมิจฉาชีพ <laughs> ขโมยเงิน <laughs> ปิดช่องหนีอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณจริงๆนะครับที่ไว้ใจสั่งนะบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าสักครึ่งๆลูกค้าใหม่ก็ครึ่งๆเช่นกัน ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ รักษาสุขภาพนะครับผม หลังจากนี้ผมจะกลับเมืองไทยนะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยก็คงยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ขอไปตั้งสติในการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตที่เมืองไทยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆ เริ่มทำคอนเทนต์ในการทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผม ขอไปเบรกสักเอิมน่าจะ สามสี่ อาทิตย์เกือบเดือนหน่อยนะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่รักษาสุขภาพนะครับ บ๊ายบาย ไซโยนาระ